ก็แค่ไอ้ก้อนกรวดก้อนทรายที่คนเขาเดินเหยียบย่ำเล่นเท่านั้นแหละไม่ต้องเถียง <laughs> โอ้ ใช่สิ สนุกนักเลยไงพูดไปเนี่ยเข้าใจบ้างไหม ให้มายืนตะโกนเปล่าเปล่าเปล่า รู้บ้างไหมว่าใครกำลังขึ้นเนี่ย
โอ้แม่จ๋า ช่วยผมด้วย
โอ้ ใช่สิ สมองหมาเป็นยาควายอย่างเจ้าหนีเราไป
เอา
รางวัลได้ไปทะลุเป้าใช่ไหมดวงดาว มาลงที่เราทำไม
ไปไหนลงไปข้างล่างเลยไป ไม่ต้องไม่ต้องไหว้ โถ่ จะไปรู้ จะไปเข้าใจอะไรเล่า ก็เจ้ามันไม่มีพ่อแม่สั่งสอน
เฮ้ย
โหนี่ถึงพ่อถึงแม่เลยเหรอ
จะหนีไปไหน
เฮ้ยมึงจะเตะเจ้า
มึงหยุดเลยนะ
กูมากับมึงเนี่ย
ไม่ต้องยิ้ม
เบาๆ
ไม่ใช่เพื่อนเล่น
ไม่สบาย
พระองค์พระเจ้า พระองค์ว่ากล่อมฉันกล่อมฉันทนได้ ไม่ต้องไอ
ไม่สบาย
เขา I love you ตัวเองหรือเปล่า
หยุดเลย
ตัวดีมึงอ่ะเดี๋ยวตาเขียว
พระองค์ว่ากล่อมฉันกล่อมฉันทนได้ แต่ว่าถึงพ่อแม่กล่อมฉันทนไม่ได้ กล่อมฉันผิดอะไรยังไม่รู้เรื่องเลย พระองค์คิดว่าพระองค์เป็นใคร จะทำอะไรก็ได้อย่างนั้นเหรอ ก็หม่อมฉันมีศักดิ์ศรีของความเป็นคน ไม่ใช่จะจิกด่ายังไงก็ได้ ไม่ต้องเถียง ใช่สิ ไอ้ราชันคนนี้ ไม่ใช่ช้างเผือกงาเนียมที่อยู่ในป่าในเขาใหญ่ ไม่ต้องเถียง มันเป็นได้ แค่ควายบ้านนอกธรรมดาตัวหนึ่งเท่านั้นเอง แต่อยากจะบอกให้รู้ ถึงมันจะเป็นควายบ้านนอก แต่ไอ้ควายตัวนี้ ทั้งรักและซื่อสัตย์ต่อเจ้าของ ไม่ต้องเถียง
ร้อนจ้า
แต่เจ้าของของมันต่างหากเล่า ไม่เคยเหลียวแล ยามดีก็เรียกใช้ ยามป่วยไข้ก็ไม่รักษา คำว่าคนไม่มีสูงมีต่ำ ที่พระองค์คิดว่าพระองค์เหนือกว่า เป็นเพราะก็หม่อมฉันก้มหัวให้ต่างหากเล่า พระองค์เป็นได้ แค่ห่านไกลน้ำเท่านั้นเลย
หมายความว่ายังไง
นี่นะหรือ ราชบุตรที่สุดฉลาด ช่างโง่เขาเบาปัญญาเหลือเกิน
ถามว่าหมายความว่ายังไงฮะ
จะบอกให้เอาบทพระองค์ มีห่านอยู่หนึ่งตัว คิดว่าตัวเองวิเศษวิโส กว่าห่านที่อยู่ในกลุ่มในฝูง ยามเห็นหนองน้ำ ต่างดำผุดดำว่าย ไปตามธรรมชาติของมัน แต่ไอ้ห่านตัวนี้ ไม่ล่วงด้วย คิดว่าตัวเองสะอาดสะอาด ไม่มีกลิ่นสากลิ่นสาบ แต่หารู้ไหม แท้ที่จริงแล้ว ไอ้ห่านตัวเนี้ย ทั้งสกปรกโสโครกถ้าเปรียบไปแล้วห่านตัวนี้เหมือนไข่รู้ไหมพระองค์
เหมือนใคร
ไอ้ห่านตัวนี้ ก็เหมือนพระองค์ยังไงเล่า
อย่าฉัน จะว่าใคร
ว่าพระองค์
เจ้าถามว่าจะว่าใคร
ว่าพระองค์ไง
ถอนคำพูดซะหน่อยนี่นะ
ไม่ถอน
จะบอกให้ถอนคำพูด
ก็ฉันพูดไปแล้วถอนไม่ได้
ถอนคำพูด
ไม่ถอน
ไม่ถอน
คำก็ได้ สองคำก็ตบ
ทำไม เอาทีไหมฮะ
ตบซะดังซิมเลยนะแปะ เอาสิ พูดคนเดียว เล่นคนเดียวไปเลยถ้าเป็นแบบนี้กูไม่เล่น
ไม่เล่นก็ไม่ต้องเล่น
กูไม่เล่นนะ
ไม่เล่นเหมือนกัน
กูไม่เล่น
เฮ้ยมึงไม่เล่นแล้วใครจะเป็นพระเอกวะ
กูไม่ กูหมดความอด